ครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็หลังไมค์นะครับมีเพื่อนๆนะครับทักไลน์เข้ามาสอบถามผมอยู่ประจำเลยนะครับว่า ตอนนี้ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยใน YouTube มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ผมใช้ชิปปิ้งเจ้าไหนนะครับในการนำเข้าสินค้านะครับก็ต้องบอกว่ามันสามารถใช้ได้อยู่ครับแต่หลายๆอย่างบางอันนะครับพวกปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้นะครับจะทยอยทำคลิปอัปเดตให้นะครับเนื่องจากช่วงนี้ผมเริ่มมีเวลาแล้วครับ โอเคก็ทุกวันนี้นะครับผมก็ จะแจ้งว่าผมก็ยังใช้ชิปปิ้งอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้อยู่2เจ้านะตอนนี้ก็คือ1 The Best Cargo นะครับแล้วก็อันที่2นะครับก็คือ JL Cargo ครับ คือผมแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ครับเวลาเรานำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยเวลาเราเป็นผู้ประกอบการนะ เราควรจะต้องมี ชิปปิ้งนะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะผมบอกไว้เลยว่าควรจะมีอย่างน้อยสักประมาณสัก 2-3 เจ้าในมือเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ย ชิปปิ้งบางเจ้าคือบางช่วงเวลาเนี่ยเจ้านั้นเขาอาจจะมีปัญหา นะครับเราจะได้เปลี่ยนไปใช้อีกเจ้าหนึ่งได้เราควรจะสลับใช้ทั้ง2เจ้าเลยหรือ3เจ้าก็ได้นะครับเพื่อเวทกันคือเวลามีปัญหาปุ๊บนะครับเราได้สลับไปใช้อีกเจ้าหนึ่งได้เลยไม่ใช่ว่าเราใช้นะครับผมเจ้าเดียวเป็นประจำตลอดตลอดตลอดแต่เวลามีปัญหาเราต้องไปเริ่มต้นกับเจ้าใหม่ทีเนี้ยเราก็อาจจะไม่รู้ขั้นตอนการทำงานของเขานะครับรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงเราต้องติดต่อใครเนี่ยมันเลยอาจจะทำให้เสียเวลาดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้ควบคู่กันซึ่งผมเองเนี่ยก็จะใช้ควบคู่กันอยู่2เจ้าก็คือThe Best Cargo กับ JL Cargo นะครับยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับยังใช้อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ผมจะอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้ทั้ง The Best Cargo แต่ก่อนเนี่ยก็คือมี JL Cargo ใช่ไหมครับ ที่เขามีบริการตรวจสอบแล้วก็นับสินค้านะครับที่โกดังฝั่งจีนทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาของไม่ตรงปกตอนนี้ The Best Cargo เขาก็มีแล้วเหมือนกันนะ เขาก็มีแล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทยอยทำวิดีโออัปเดตให้ทั้ง2เจ้าเลยนะครับว่าเรามีวิธีการ ทำอย่างไรนะครับผมซึ่ง ผมแนะนำแบบนี้ มือใหม่นะจะไม่ใช้ตามผมก็ได้นะครับหรือมือเก่าเนี่ยจะไม่ใช้ชิปปิ้งตามผมก็ได้นะครับแต่ผมมี criteria ในการเลือกชิปปิ้ง อยู่ประมาณ 3-4 ข้อนะครับ อย่างแรกเลยผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้เวลาเพื่อนๆเลือกชิปปิ้งนะครับอย่างแรกเลยที่สำคัญ1เขาต้องเป็นบริษัท นะครับต้องเป็นบริษัทนะอย่างทั้งJL Cargo แล้วก็ The Best Cargo เนี่ยมีบริษัทมีตัวตนนะครับสามารถนะครับไปรับสินค้านะครับที่โกดังของชิปปิ้งได้ สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเจอสมัยนี้ก็ยังมีนะคือบางชิปปิ้งบางเจ้าเนี่ยเวลาเรานำเข้าสินค้าเนี่ยเขาไม่ให้ นะครับเขาไม่ให้เราเนี่ยไปรับสินค้าที่ต้นทาง ที่โกดังของเขาณเมืองไทยเนี่ยเวลาของมันเข้ามานะครับแบบนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าอะไรเวลาเราสั่งสินค้ามานะครับโหบางทีก็หลักหมื่นหลักแสนเนาะสั่งมาขายนะครับแต่เขาไม่ให้เราเข้าไปที่โกดังของเขาเนี่ยแสดงว่าเขาปกปิดอะไรบางอย่างเราละ เขามีตัวตนหรือเปล่าใช่ไหมเขาปกปิดอะไรเราเวลามีปัญหาเราตามตัวได้หรือเปล่านะครับถ้าเขาไม่ให้เราเข้าไปอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะ เพราะเวลาการที่เราเข้าไปเราได้ไปดูบริษัทของเขาด้วยแล้วก็เป็นการประหยัดค่าขนส่งของเราด้วย นะครับ อย่างที่สองนะต้องมีเบอร์โทร หรือว่ามีไลน์อะไรเงี้ยให้ติดต่อชัดเจนเนี่ยเห็นไหมอย่าง The Best Cargo เนี่ยผมเอามาวนๆอยู่เนี่ยก็จะมีเบอร์ติดต่อหลายเบอร์เลย JL นะครับก็มีเหมือนกันนี่ติดต่อได้ตลอดเนี่ยพวกชิปปิ้งพวกนี้เนี่ยคือจริงๆผมคัดมาแล้วนะคือติดต่อง่ายโทรไปเขาก็รับตลอดนะครับ ต้องมีเบอร์โทรติดต่อ ถ้าชิปปิ้งเจ้าไหนผมบอกเลยว่าปัจจุบันก็ยังมีนะ ไม่สามารถโทรติดต่อได้ให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้นผมตัดทิ้งก่อนเลย คือไม่เอานะเพื่อนๆแบบนี้เพราะว่าอะไรเวลามีปัญหาเราต้องมานั่งถามทางไลน์อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่เขาจะตอบกลับเราอะ ใช่ไหมครับเมื่อไหร่เขาจะตอบกลับเราบางเจ้าตอบเร็วบางเจ้าตอบช้าแต่ถ้าเรามีปัญหาเราโทรหาเขารับสายปุ๊บเราแจ้งเรื่องเลยเอ้ยเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้สินค้าเราทำไมไม่มาสักทีหรือเฮ้ยเราสั่งสินค้ามาแล้วเข้าโกดังไปแล้วแต่ทำไมเลขออเดอร์ไม่ขึ้นเนี่ย หรือเราสั่งสินค้ามาแล้วสินค้าถึงไทยนะแต่ออเดอร์เสียหาย เรามานั่งเคลมทางไลน์เนี่ยมันช้านะครับแบบนี้ไม่เอา ฮะแบบนี้ไม่เอานะครับแล้วข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่4ผม4ข้อไปก่อนนะ ต้องมีบริการตรวจเช็คสินค้านะครับที่จีน ด้วยครับเพราะอะไรนะครับเวลาสินค้าคือสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้สมัยก่อนอย่างเดียวสมัยนี้ก็ยังมีอยู่หลายเจ้าเลยเพื่อนๆมาถามผมเขาไปใช้เจ้านู้นเจ้านี้แต่ว่าของมาถึงไทยไม่ตรงปกผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้เราต้องเลือกใช้ชิปปิ้งนะครับที่เขามีบริการตรวจเช็คสินค้าที่ฝั่งโกดังจีนด้วย เพราะอะไรเวลาเราสั่งสินค้ามาจากเถาเป่าหรืออะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยผมสั่งโซฟาครับให้กับญาติของผมโซฟาเนี่ยพอดีญาติของผมเนี่ยเขาเปิดคลินิกก็สั่งของแบบเดี๋ยวนี้โอ้โหผมบอกเลยมันสั่งง่ายมากนะของจากจีนสั่งง่ายมากคือเขาเปิดคลินิกนะครับเสริมความงามนะก็จะสั่งเฟอร์นิเจอร์สั่งอะไรเงี้ยจากจีนก็คือกดจากจีนหมดเลยกดจากเถาเป่ากดจาก1688เนี่ยง่ายสะดวกแล้วก็ใช้ชิปปิ้งเนี่ย The Best Cargo กับ JL Cargo นะครับช่วยนำเข้ามาให้นะครับสะดวกมาก แล้ว เวลาของสั่งจากจีนเนี่ย เรานะครับถ้าชิปปิ้งเจ้าไหนเนี่ยเขามีบริการตรวจเช็คสินค้านะครับที่ต้นทางเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาลุ้นไง ไม่ต้องมาลุ้นว่าเอ้ยของที่มันเข้ามานะครับมันตรงปกหรือเปล่า นะมันตรงปกหรือเปล่าอย่างเนี้ยผมให้ดูอย่าง รายการสั่งซื้อของผมเนี่ย นะ อย่างตัวไหนวะ อ่ะนี่เมื่อสินค้าเข้าแล้วเนี่ยอย่างอันนี้ของ ที่ผมสั่งนะล่าสุดนี่ เป็นอย่างนี้เป็นเก้าอี้แบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ผมสั่งกับ JL นะเขาก็จะช่วยเช็คให้ว่ามันตรงปกหรือเปล่านะครับเขาก็จะส่งลายรูปมาให้ดูว่ามันตรงปกไหมเป็นยังไงนะครับถ้าตรงปกเราก็ confirm order ว่าให้นำเข้ามาถึงไทยแบบเนี้ยสะดวกสบายนะครับสะดวกสบายแล้วก็ไม่ต้องมาลุ้นด้วยว่าของมันจะตรงปกไม่ตรงปกนะเมื่อเวลาของมาถึงไทยแล้วนะครับแล้วก็ผมนึกออกอีกข้อหนึ่งนะครับข้อสุดท้ายนะ ถ้า ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะอยู่ดีๆผมก็ลืมเมื่อกี้นี้ผมนึกออกแต่อยู่ดีๆผมก็ลืมข้อสุดท้ายนะครับ อ๋อโอเคต้องไม่มีขั้นต่ำในการสั่งนะขอโทษนะครับเพื่อนๆต้องไม่มีขั้นต่ำในการสั่ง นะคือบางชิปปิ้งบางเจ้าเนี่ยเขาจะมีขั้นต่ำในการสั่งคือเราสั่งสินค้าเล็กๆอ่ะกล่องเล็กๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาอย่างเงี้ย เขาอาจจะชาร์จเราเลยที่ขั้นต่ำ300-400 บาท แบบเนี้ยผมก็ไม่เอานะคือบางทีผมสั่งของเล่นๆไงไม่กี่ชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับผม สั่งเข้ามาแต่เราต้องมาโดนชาร์จ200-300 บาทอย่างเงี้ยไม่คุ้มนะ แต่เจ้าพวกนี้อย่าง The Best Cargo กับ JL Cargo เนี่ยเขาไม่มีขั้นต่ำในการสั่งนะครับคือสั่งกี่บาทก็ได้นะครับเขาคิดค่าส่งตามจริงเท่านั้นนะครับแบบเนี้ยโอเคนะแบบนี้โอเคก็มี4ข้อนะครับแล้วผมก็สรุปให้ฟังก็คือมี4ข้อนะที่ผมแจ้งมานะครับเพื่อนๆก็ลองย้อนฟังแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ The Best Cargo กับ JL Cargo เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้นะครับผมทยอยทำคลิปอัปเดตให้ปี 2025 เนี้ยว่าถ้าเพื่อนๆจะเลือกใช้แต่ละเจ้าเนี้ยนะครับต้องสมัครยังไงต้องลงทะเบียนยังไงแล้วก็ต้องสั่งซื้อสินค้ายังไงโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ